สวัสดีครับ ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนี้ทุกท่าน ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยปัญญาและบารมีอันสูงส่ง ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม หากท่านได้เข้ามาฟังคำทำนายนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะจังหวะของดวงดาว และคลื่นพลังงานแห่งจักรวาล ได้เลื่อนให้ท่านได้มาเจอคำทำนายนี้ในช่วงเวลานี้พอดี ปีพุทธศักราช 2569 คือปีแห่งการเคลื่อนย้ายครั้งสำคัญของดวงดาวประจำตัวชาวราศีพฤษภ เป็นปีที่พลังเก่ากำลังถูกปลดปล่อย และพลังใหม่กำลังจะเข้ามาแทนที่อย่างชัดเจน หากใจของท่านยังเปิดรับความหวัง ยังมีศรัทธาในชะตาชีวิตของตนเองคำทำนายนี้จะทำหน้าที่เป็นประตูบานแรกที่พาท่านก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งกว่าที่เคยผ่านมา คำทำนายนี้รวบรวมพลังแห่งโหราศาสตร์ไทย ผสานกับถ้อยคำจากครูบาอาจารย์ และหมอดูชื่อดังหลายสำนัก ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ที่ฟันธงถึงจังหวะดาวเปลี่ยนเรือนสำคัญของราศีพฤษภ หมอช้าง ทศพรศรีตุลา ที่ทักแรงถึงเรื่องดวงงานและดวงเงินในปีนี้ หมอปลายพรายกระซิบ ที่กล่าวถึงพลังกรรมเก่าและการปลดล็อกดวง รวมถึงนิมิตและคำเตือนจากหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ซึ่งล้วนชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า ชาวราศีพฤษภกำลังยืนอยู่ตรงจุดเปลี่ยนของชีวิต ก่อนที่เราจะเข้าสู่คำทำนาย ขอเชิญทุกท่านตั้งจิตให้สงบ หายใจเข้าลึกๆ และเปิดใจรับพลังงานดีไปพร้อมกัน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานตัดบาปตัดกรรม ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ที่ข้าพเจ้าเคยกระทำผิดพลาด เคยติเตียน ลบหลู่ล่วงเกิน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นต่อบุพการี ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร เทวดาประจำตัว และสรรพสัตว์ทั้งหลาย รวมถึงต่อตัวข้าพเจ้าเอง ขอให้ทุกดวงจิตทุกภพภูมิ อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า และข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้กับทุกสิ่งทุกคนที่เคยเข้ามาเบียดเบียน ฉุดรั้ง หรือทำให้ชีวิตของข้าพเจ้า ไม่อาจเดินหน้าได้อย่างราบรื่น ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขอตัดสิ้นซึ่งเวรและกรรม ไม่ขอผูกเวร ไม่ขอจองกรรมต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นกรรมเก่า กรรมใหม่ หรือกรรมที่ตกทอดมาจากอดีตชาติ ขอให้ดวงชะตาของข้าพเจ้ารับแต่สิ่งดี เปิดทางให้แสงสว่างนำชีวิตไปสู่ความมั่นคงและความสำเร็จ ขอสติจงมา ปัญญาจงเกิด ขอให้จิตใจของข้าพเจ้า จงเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่ดี กำลังใจที่เข้มแข็ง และความหวังที่ไม่ดับสูญ หากท่านกำลังฟังอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าท่านจะกำลังเหนื่อย ท้อ หรือกำลังยืนอยู่บนทางแยกของชีวิต ขอให้รู้ไว้ว่า ท่านไม่ได้เดินลำพัง เสียงนี้คือเสียงที่เชื่อมจิตถึงท่านโดยตรง พลังแห่งคำทำนายกำลังทำงาน และดวงดาวกำลังขยับ เพื่อเปิดเส้นทางใหม่ให้กับชาวราศีพฤษภ ในปี 2569 นี้ ดาวประจำตัวมีการโยกย้ายอย่างมีนัยสำคัญ ส่งผลให้หลายสิ่งที่เคยติดขัด เริ่มคลี่คลาย ความหวังที่เคยริบหรี่ เริ่มกลับมาส่องแสงอีกครั้ง ในคลิปนี้เราจะพาท่านไปฟังคำทำนายอย่างละเอียด ทั้งเรื่องการงานที่กำลังจะเปลี่ยนทิศ การเงินที่มีจังหวะขึ้นลง แต่ซ่อนโอกาสใหญ่ ความรักที่ต้องเลือกด้วยหัวใจที่ชัดเจน สุขภาพที่ต้องใส่ใจสัญญาณจากร่างกาย และโชคชะตาโดยรวมว่า ดวงของท่านในปีนี้จะพุ่งแรง หรือมีจุดที่ต้องระวัง ทุกคำตอบอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมด ท่านต้องฟังให้จบ เพราะบางประโยค บางคำ อาจเป็นกุญแจสำคัญที่เปลี่ยนวิธีคิด และเส้นทางชีวิตของท่านไปตลอดกาล ก่อนจะเริ่มเข้าสู่คำทำนาย ขอให้ท่านช่วยกดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นการเปิดดวง เปิดบุญ และส่งต่อพลังงานดีให้กับตนเองและผู้อื่น หากท่านเชื่อในพลังแห่งคำทำนาย ขอให้พิมพ์คำว่าสาธุลงในคอมเมนต์ เพื่อเป็นการยืนยันเจตนา และเชื่อมพลังกับดวงดาว ขอให้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภทุกท่าน พบแต่ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ และความร่ำรวยทั้งทรัพย์ภายนอก และทรัพย์ภายใน จากนี้ไปขอเชิญรับฟังคำทำนายด้วยใจที่เปิดกว้าง แล้วเรามาดูกันว่า ปี 2569 นี้ ดวงของท่านจะพาไปไกลแค่ไหน
สำหรับชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2569 ถือเป็นปีแห่งการตั้งหลักใหม่อย่างแท้จริง ดวงดาวที่โคจรเข้ามาในเรือนชะตาไม่ได้มาในลักษณะหวือหวาฉาบฉวย แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปทว่ามั่นคงและส่งผลยาวนาน ชาวราศีพฤษภจำนวนมากจะรู้สึกได้ตั้งแต่ต้นปีว่า ความคิด ความรู้สึก และมุมมองต่อชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สิ่งที่เคยอดทน สิ่งที่เคยฝืนทำเพราะหน้าที่หรือเพราะความจำเป็น จะเริ่มถูกตั้งคำถามจากหัวใจลึกๆ ปีนี้ดวงดาวผลักดันให้ท่านเลือกเส้นทางที่ใช่กับตัวเองมากขึ้น แม้ในช่วงแรกจะรู้สึกอึดอัด เหมือนต้องตัดใจจากบางสิ่ง แต่ท้ายที่สุดจะเป็นการตัดเพื่อเปิดพื้นที่ให้สิ่งที่ดีกว่าเข้ามาแทนที่ ในเรื่องการงาน ปี 2569 เป็นปีที่ชาวราศีพฤษภต้องใช้ทั้งความอดทนและสติปัญญาอย่างมาก ช่วงต้นปีอาจมีแรงกดดันจากผู้ใหญ่ หรือระบบงานเดิมๆที่ไม่เอื้อต่อการเติบโต บางคนอาจรู้สึกว่าทำงานหนักแต่ยังไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควร อย่างไรก็ตาม ดวงดาวบ่งบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกจะเริ่มชัดเจนตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไป
งานที่เกี่ยวข้องกับการบริหาร การจัดการ การเงิน อสังหาริมทรัพย์ งานค้าขาย งานที่ต้องใช้ความน่าเชื่อถือและความสม่ำเสมอ จะส่งผลดีเป็นพิเศษ ผู้ที่คิดเปลี่ยนงานหรือเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ จะยังไม่เห็นผลทันที แต่เป็นการวางรากฐานที่มั่นคง หากอดทนเดินต่อไปจนปลายปี จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนและจับต้องได้ ด้านการเงิน ดวงชะตาในปีนี้ไม่ได้มาในรูปแบบของเงินก้อนใหญ่แบบฉับพลัน แต่เป็นการไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ รายได้จะสัมพันธ์โดยตรงกับความขยันและความรับผิดชอบ ชาวราศีพฤษภที่มีวินัยทางการเงิน จะสามารถเก็บเงินเป็นกอบเป็นกำได้มากกว่าที่ผ่านมา ในขณะเดียวกัน ปีนี้ต้องระวังเรื่องรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว สุขภาพ หรือภาระที่ไม่อาจปฏิเสธได้ หากวางแผนล่วงหน้าและไม่ใช้เงินตามอารมณ์ จะสามารถประคองสถานะทางการเงินให้มั่นคง และมีโอกาสต่อยอดไปสู่การลงทุนระยะยาวในอนาคต ในเรื่องความรัก ดวงดาวชี้ว่าปี 2569 เป็นปีแห่งการทบทวนใจ สำหรับคนโสดจะมีคนเข้ามาให้รู้สึกดี แต่ความสัมพันธ์จะไม่เร่งรีบ เป็นลักษณะค่อยๆเรียนรู้กัน ต้องใช้เวลาและความเข้าใจ หากใจยังไม่พร้อม ดวงก็ไม่บังคับให้ต้องเลือกในทันที ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ปีนี้จะเป็นปีที่ต้องพูดคุยกันด้วยเหตุผลและความจริงใจ ความเงียบ การเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว จะทำให้เกิดความห่างเหินได้ง่าย หากเปิดใจพูดกันตรงๆ ความสัมพันธ์จะลึกซึ้งและมั่นคงมากขึ้น บางคู่มีเกณฑ์วางแผนอนาคตระยะยาวร่วมกันอย่างจริงจัง ด้านสุขภาพ ปีนี้ชาวราศีพฤษภต้องใส่ใจร่างกายมากกว่าที่ผ่านมา โดยเฉพาะเรื่องความเครียดสะสม ระบบกระดูก กล้ามเนื้อ และระบบย่อยอาหาร การพักผ่อนไม่เพียงพอจะส่งผลโดยตรงต่ออารมณ์และสมาธิ ดวงดาวแนะนำให้จัดสมดุลชีวิตใหม่ ลดการฝืนทำในสิ่งที่เกินกำลัง และหันมาใส่ใจสุขภาพใจควบคู่กับสุขภาพกาย หากเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่ต้นปี จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ในด้านโชคลาภ ปีนี้ไม่ได้เด่นในเรื่องการเสี่ยงแบบหวังผลเร็ว แต่เป็นโชคที่มาจากความเมตตาและการให้ ชาวราศีพฤษภที่ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน จะได้รับโชคในรูปแบบที่คาดไม่ถึง อาจเป็นโอกาสใหม่ คำแนะนำดีๆ หรือการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ การทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง การศึกษา หรือการช่วยเหลือผู้ยากไร้ จะส่งเสริมดวงชะตาเป็นพิเศษ เคล็ดลับการเสริมดวงและเสริมพลังชีวิตในปีนี้ คือการฝึกใจให้นิ่งและมั่นคงเหมือนธาตุดิน ที่เป็นพลังประจำราศีพฤษภ หมั่นทำสมาธิสั้นๆทุกวัน ตั้งจิตอธิษฐานด้วยถ้อยคำที่เปี่ยมด้วยเมตตา ไม่โทษตนเองในอดีต และไม่ยึดติดกับความผิดพลาดที่ผ่านมา ยิ่งปล่อยวางได้มาก ดวงยิ่งเปิดรับสิ่งดีได้ง่ายขึ้น ปี 2569 ไม่ใช่ปีแห่งความเร่งรีบ แต่เป็นปีแห่งการสร้างรากฐาน หากชาวราศีพฤษภเดินไปอย่างมีสติ ซื่อสัตย์กับหัวใจ และไม่ทอดทิ้งคุณค่าของตัวเอง ดวงชะตาจะค่อยๆ ยกลิพิษขึ้นสู่ระดับที่มั่นคงและสงบอย่างแท้จริง